กูยกคนขึ้นบกฝั่งมาแล้ว
ที่ตายโคตรน่าเวทนาเลยเว้ย
บอส
ยึดเอยึดเอยึดเอไปไปยึดเอยึดเอ
อย่า อย่าทีมกู
ยึดเอยึดเอยึดเอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไป
เอ้ ย ไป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 คนเราเยอะคนเราเยอะคนเราเยอะไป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  อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
เออดูดูโอ้โห เอ๊ะโหลุกเลยอะ
ไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย ราชาขาสั้นในควย
ว้า
เอ้ยยืดยืดแล้วยืดแล้วยืดแล้ว ฟาดแม่งหมดเลยเออ
บีโดนบีโดน
เอเอเอสวยสวย สวยสวยมาก บุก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 
โอ้ยมีโดนยืดมีโดนยืด
โดนบีโดน
เฮ้ยไอ้คิงเวเดอร์เข้า
มึงจะตามหาได้หรือเปล่ากูถามแค่นี้แหละ
กูจะต่อต้านเลย
บุก ปลุกระดม
อยู่กับกูไปอยู่กับกู
ใจเสือป่าอ้อ
กะไอ้เก้าแปด เจ็ดหก
หัวเพื่อนไม่ชอบปะ
ห้า
หมดแบบนี้ก็หมด
สี่ สาม
กลับแล้วมันจะบุกกลับแล้ว
สอง หนึ่งเอ้
โอน
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
มาแล้ว
นะครับยังไม่จบ
ว้า
ไม่จบยังไม่จบสงคราม
โอ้ย
เอาจบแล้วจบ
จบจบแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละโฆษณาขึ้นแล้วโฆษณาขึ้น
และเป็นอีกหนึ่งครั้ง ชนะอาณาจักรแอนทาเรส
แอนทาเลสชนะ
โฆษณา
แอนเตอร์เลสอีกแล้ว
ตายไปกี่คนวะ ตายไปกี่นาย
เอ่อตาย
ผู้ฟัง
ต้องพูดงี้
ทั้งหมดพันห้านายเอ้ยไม่หนักเท่าเมื่อกี้
ผู้ฟัง
เออไม่เท่าเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่สี่พันกว่า
เมื่อกี้แม่งตายหมดประเทศเลยเฮีย
เออ
แม่งอูราแม่งโคตรเบียวไอ้เหี้ยอูรา
บุกบุกบุก
มีสีด
ไอ้เชี่ยพวกคนดำไอ้เควคนตายสัตว์ตัดออกด้วยนะครับ
ดำ โอ้ยแม่งระเบิดเปิดทาง
ตัดออกด้วยนะครับ ตัดออกด้วยนะครับตัดออกด้วยนะครับไป
มาครับคิงเวเดอร์
สีดำไปแล้ว
น้องไป ไอ้กูอยู่สีดำเว้ย
ไอ้พวกคนดำไอ้สัตว์
กูอยู่สีดำหมดเลย
เอ้ยมึงบอกให้ตัดออกแต่มึงก็ยังจะพูด
ไอ้ไม่กูอยู่สีเหลืองนี่หว่า
ก็ตัดออกไง
โอ้ยยัง
ตายไอ้เหี้ยดำไอ้ควย
ก็เตือน
ำ
นิ้วนิ้วนี่ครับอ้าว ตายแล้วไอ้คนเหลืองตายอ่ะคนเอเชียตาย
อะไรแคนาดาเฮีย เล่นหัว
เฮ้ย
มีทางเหมืองด้วยมีทางเหมือง
เอาดีมีทาง
โว้
ว้า
โว้
ไอ้พวกมึงลูกซองแปด
เฮ้ยมันยึดได้หมดเลยมันยึดได้หมดเลยมันยึดได้หมดเลย
มันโดนทำยึดหมดเลยวะ
พวกเรารักชาติพวกเรารักชาติโอ้ยดังป้องเลยยังเขาหัวแตกเลย
รักชาติ
ว้า
ที่
เฮ้ยราชากูมาแล้วมาราชากูเปิดมาคนเปิดไปข้างหลังกว่า
รักชาติจริง
รักชาติจริงที่ไปไปบุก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 
โอ้ย
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวทุกคนอย่ากลัว
โดนไอออสโดนกูเล่นแล้ว
ตาย
ไอ้พวกมึงมันมีมันมี เอ็น พี ซี ด้วยวะ
ตาย
เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ
มี เอ็น พี ซี ที่แบบ หลบหลบกระสุนบางคนก็ตายอะ
เฮ้ยไว้ ไว้หนุ่มน้อยกูมีอนาคตไกลเฮีย
วิ่งใส่
ทางคนไกล
เอ้ยแม่งชาร์จกูแต่ตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ เหี้ย วิ่งใส่เลยเฮียโดนกูไอ้สัส
เฮ้ยไอ้มันไซเลย
โดนกู โดนกูโดนกูไอ้เฮียเก็บ
เหี้ย
เอา
โอ้ย
ราชา
เออ
มันยิงลูกซองว่ะ
เดี๋ยววิ่งใส่แม่งเลย เหี้ย
เอาเลย อ๋อสกอต
มาตามสุกูอัด
ไอ้ลูกโม่
กูกูไปขวากูไปขวา
มีมือโอ้
ลูกโม่ระยะไกลไม่ดีเลยทุกคน
ไม่ไหววะ
แล้วใครสั่งให้มึงชิลูกมูลระยะไกล
จะใครเอาลูกโม่มาระยะไกลวะ
อื้อโอ้
ตายคู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไรที่เราแพ้คุณดำ
ใจกูปลุกใจ ตอนนี้ปลุกใจ
ใจบุกใจเว้ยบุกใจเว้ย
เอื้อ
เฮ้ยมันจะมันจะยิง
เข้าหลัง
เรายึดจุดสีได้เรายึดจุดสีได้
เอวหย่อนเลยเพื่อน
ง่า
จองไว้อยู่อ่ะ
เชี่ยทำไมในเหมืองมันน่ากลัวจังวะ
ไอ้นี่มึงปะเนี่ยเพื่อน
ไอ้เสียงในเหมืองมันโคตรน่ากลัว
เฮ้ยมึงอะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคนเพียบเลย
เอ้ยแม่งหยุดอะแม่งเหนื่อย
โอ้
มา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  มา
อ้าวเพื่อนกูล้มต่อหน้าต่อตากูเลย
เดียวสงครามเดียวสงครามปังเอาเพื่อนไอ้เหี้ย
เย้สวย สวยสวย
กูเบียวแล้วไอ้เหี้ย
เออจุดสี่หยุดเราโดนยึดแล้วอ่ะ
หายแล้วชิบหาย
เฮ้ย
โดนกู
เฮ้ยก่อนตายปุ๊บตายแบบคู่
โอ้ย
นี่ไง
เฮ้ยสวยมากโอ้ย
ไอ้ไอ้เลย
ยึดจุดบีทียึดจุดบีที
พยายามอยู่พยายามอยู่
พยายามอยู่
ไป
เพื่อ
ไป
พลัง
เกิดสิกูเกิดสิกูเกิดสิ
ยังยิงไม่โดนไอ้ติดไห
โดนกูไอ้เหี้ย
ไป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 
โอ้ยเหี้ยเลย
แล้ว
โอ
ไปยึดบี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 ยึดบียึดบีโอ้ย
้ โอ้ยหัวแตกเลย
ซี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 แตกซีแตกคนหาซีแตก
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยสวยเราเราเรายึดได้เยอะแล้ว สวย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 
หัวหลุดไอ้เจ้าผมจุดโล้น
โอ้
ของเลยเหรอวะ
เลย
กูก็นึกว่าเพื่อน
มีโคตรแรงเลยเพื่อน
เฮ้ยซีซีซี
เฮ้ยไอ้ที่ใครมันแทงหลังกูไอ้ Assassin's Creed
แม่งเล่นมุมมองนี้แล้วอยากเล่น Fortnite เลยว่ะ
เออ อ๋อฮะฮะฮะ
มันลุมถึงกูเลยเหี้ยเห็นกูเหนื่อย
ไอ้เหี้ยในเหมืองมันโคตรน่ากลัวกูพูดเลย
เฮียกูเพิ่งเกิดกูก็จะตายเลยสัตว์
ซีแตกแล้วซีแตกแล้ว บีแตกแล้ว
บี บียึดบี
อุ้ยสีเต็มเลย
ไม่นะ
ไอ้คนสีดำ
ไอ้สีดำสมควรตาย
เฮ้ย
เหยียบพวกดำตายหมด โอ้โดน
บันไซบันไซกูวิ่งมัน
เฮ้ยนอนเลย
พูดสี
ก็ถูกลูกซอง
กูกด
ดำเพียบเลย
โคตรแรง
กูจะกูจะกดไอ้นั่น
ไอ้เหี้ยลูกซองโคตรน่าเกลียดอ่ะ
ปืน
อ่ะ
โคตรแรงอ่ะ
เพนเซนลอ
แต่ยังโชคดีนะมันมันจะได้แค่สอง
โอ้ยสัตว์ไอ้ กูยิงไม่ถึง โอ้เพียบเลยสัตว์เอ้ย
มาแล้ว
หยิบลูกซองขึ้นมาพูดนะหินทุกคน
ในเหมืองมันน่ากลัวจังวะ
เหี้ย
กูมาแล้วพวกมึงอ่ะอืม
ว้าว
อืม
โอ้ยเสียงในเหมืองโคตรนรกเลย
อืม โอ
เสียงไม่น่ากลัวทีมเราแต้มมันน้อยชิบหายเลย
้
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยมันมันดักหลุมมันดักหลุม
ไอ้ยิ่งน้อยยิ่งดี
โอ้ตาย
ทีมเดียวกันครับทีมเดียวกันครับทีมนะ
ยิ่งน้อยยิ่งดีไม่ใช่เหรอไอ้แมนเออก็นั่นน่ะมันลดไปเรื่อยๆไอ้อะ เอ้ยหรือว่ามันไม่ดีวะ
ก็กูกำลังจะเสียแต้มมากกว่า
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เข้าใจแล้ว
มึงกาก
หัวลั่นเลย
ปลุกพลังใจเว้ยปลุกพลังพลังใจเว้ย
โอ้ยหัวลั่นเลย วู้
อ่าลาลาลา
ฮู้
เพื่อนเพื่อน
นี่นะ
เฟลิซาบิดา
อืมฟันเลยฟันเลย
เฟลิซาบิดา
เบรีสตามีดา
แทงแม่งเลยยี่โรบคอป
โดนกูอะไรมึง
เราจะแพ้แล้ว เราแพ้พวกชาวปาเลสไตน์
ไม่สน
เบรีสตามีดาสโปสเตโรพาสเตนาเนริสเตรัส
ไปเลย เอ๊ะชัยเย
อ่ะ
ชัยเยโดนกูไอ้สัส
Wish you a Merry Christmas
ปุ๊บจุก จุกจุกสเต็ปสเต็ป บีฮอป
โอ
ตุ้มเหลว
บีฮอป้ Roblox
บีฮอป บีฮอปโอ้ย
บีฮอปใน Roblox
เออกูบีฮอปใน Roblox
เอาเลยบีฮอป
ตัวที่อะไรใช้ปืนในนี่วะลูกซองวะ
ตัวสอง
เอ่อ
วู้ฮู้
ดีไฟแล้วโอ้
โอ้ยแพ้
เอโรเปเลตไม่ไม่ไม่มีความหวังแล้ว
ไม่มีความหวัง
จีจี
เออ
จบลงแล้วแล้วกูตายตอนสงครามจบพอดีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดน
War is over ไอ้น้อง
ขาว
ฟอร์วัดชนะ
นกด
นายไม่ได้ทำคลิปต่อ
ตายไปทั้งหมด
เห็นเดินไปบ้าน
หกร้อยนาย
บ้านปีนี้ดิ
น้อยจังเลย
ำมันยิ่งเล่นตาตามมันน้อยวะ
โชคดีปีใหม่นะเอาว่า <laughs> ครับครับให้สุขภาพแข็งแรง
โดนยึด
อย่างสงครามร้อยปีอ่ะ
ล้านปีไม่ใช่
ข้ามล้านปีอ่ะมึงอะไรมึงกำเนิดดวงดาวได้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่มีสีแล้วเนี่ยกูมีสี
เฮ้ยบุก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 ไป
ตัวเลยที่
โบกโบกอย่ากลัวอย่ากลัวไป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 
อะไรเนี่ย เป็นไปไปไป โลโก้บริเวณ
วิวเหลือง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 
อ๋อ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 
เอ้ยเอ้ยใครบินวะใครบิน
อ่ะบิน
คือสีอะไรวะ
เฮ้ย
บิน
มันบินด้วยเหรอ
เพื่อเหลือง
บิน
โอ้ยโอ้ยกูก็บินกูก็บินว้า
มันมีปืนแบบ
หมายความว่ายังไง
ลาชิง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 โบลาชิง
บินออกนอกแมปไปเลยไอ้เหี้ย
ว่าลาชิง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  เจนบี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 
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ยึด
มัน
ปืนใหญ่
ยึดบีไปแล้ว
ปืนใหญ่
อย่าไปกลัว
ไม่กูแค่อยากรู้ว่ายิงได้หรือเปล่า ยิงยิงไม่ได้หรอกเพราะไม่มีลูกเฮ้ยมันยิงมาแล้ว
ไป
บีจุดบีจุดบี
ปืนใหญ่ได้เฮ้ย
มันใช้ได้ไหมแต่เราไม่มีเราไม่มีลูกกระสุน
ยึดบีให้ได้เพื่อนยึดบีให้ได้ยึดบีให้ได้
บีได้ได้น้องได้ดิมึงอยู่กันขนาดนั้นนะมึงยึดไม่ได้มึงก็ไม่รู้มึงจะพูดยังไงแล้วไอ้เหี้ย
มันโดนฟันตายหมดเลยอ่ะ
โอ้มันยิงกูเยอะ
ไม่มันมีนี่ไงมันมีคนนี้อยู่ก็
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ
ระเบิด้โอ้
เรือรบเรือรบยิงมาเรือรบยิงมา
ย
ใครมาเล่น ระเบิดอะไรวะ
เรือรบเรือรบเรือรบยิงมา
แต่เรือโลมายิงมา
ยิงสนับสนุน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอ้า
โอ้เรือรบยิงมาเรือรบยิงมา
ออกเกม
อ้าว
ไปเล่นบาสดีกว่า
เจอเลยเพื่อน
เล่นบาสใน Roblox
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ฮะ
ข้าวละ
มีใครเล่นบาสใน Roblox กับกูไหม
ใจฮันเตอร์
มีใครเล่นบาส Roblox กับกูไหม
ไม่เอา
เนี่ยฮูปไลท์เนี่ยโคตรหนุกอ่ะ
กูก็หัวใจไหม
ฉันเล่นฮูปไอ้งั้นเล่น basketball ลีเกน